สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทรดง่ายๆ by Eazytrademan วันนี้ผมก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเรื่องการออก Lot อย่างไรให้พอร์ตไม่แตกครับ โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกเลยนะว่าเป็นปัญหาโลกแตก หลายคนเจอมากๆ หลายคนประสบปัญหาครับ พอร์ตไม่โต เทรดไป เฮ้ย รู้ตัวอีกทีทำไมพอร์ตดอดาวเยอะนะครับทำไมลบอีกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมพอร์ตแตกอีกแล้ว รู้จักแต่ปุ่ม deposit ไม่รู้จักปุ่ม withdraw เลย ฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมี trick ง่ายๆนะครับที่ผมใช้ในเรื่องของการบริหารพอร์ตของผมเนี่ยเพื่อที่จะมาจบปัญหาเหล่านั้นนะฮะรูปแบบที่หนึ่งนะครับคือการบริหารพอร์ตเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตครับบริหารพอร์ตเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตและแบบที่สองการบริหารในรูปแบบของการมองเป็นจำนวนเงินผมจะบอกให้นะครับว่าในรูปแบบการเทรดทั้งสองแบบนี้สิ่งที่แตกต่างกันมันก็คือวิธีการมองการเทรดของเราเขาเรียกว่ามุมมองในการเทรดหรือ mindset นั่นแหละมันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแบบแรกครับคือการวาง risk หรือวางความเสี่ยงไว้ที่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับคุณวางความเสี่ยงไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไม้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคืออะไรรู้ไหมครับพอร์ตของคุณเนี่ยรับความเสี่ยงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับการที่คุณจะแพ้ติดต่อกันห้าสิบครั้งนะครับซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าการบริหารพอร์ตในรูปแบบแรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี่ยเราบริหารกันยังไงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเรามีพอร์ตที่ หนึ่งพัน เหรียญ เราวัดความเสี่ยงของเราที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ หนึ่งพัน เหรียญคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ห้าสิบ เหรียญครับในเรื่องนี้นะครับผมจะจำลองแผนไว้เป็นตัวอย่างไว้สี่แผนด้วยกันนะฮะแผนที่หนึ่งครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณรับความเสี่ยงคุณมองแล้วนะครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยนะคุณออก Lot ที่ ศูนย์จุดสอง Lot ในออเดอร์นั้นนะครับสามารถวาง ที พี หรือ เอส แอล ไว้ที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ point หรือ สองร้อยห้าสิบ จุด ถ้าคุณเจอจุดนี้ครับจุดนี้แหละจุดที่สวยงามมากระยะ เอส แอล สั้นคุณสามารถออก Lot ได้มากขึ้นครับ ศูนย์จุดสอง Lot เพื่อที่จะรับความเสี่ยงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณโดนไม้นี้คุณก็จะโดน สองร้อยห้าสิบ จุดสั้นๆเนี่ยก็จะโดน ห้าสิบ เหรียญถ้าได้ก็จะได้ ห้าสิบ เหรียญอย่างน้อยนะครับ อาร์ อาร์ ต้องหนึ่งต่อหนึ่งนะนะครับระยะ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยคือทั้งฝั่ง ที พี และ เอส แอล เนี่ยต้องเท่ากันนะครับเป็นอย่างน้อยนะเรามาดูแผนที่สองครับที่เราจำลองเอาไว้นะครับนั่นก็คือเราลด Lot ลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง Lot เราออก ศูนย์จุดหนึ่ง Lot แต่ระยะสวิงที่เราถือเราจะถือได้มากขึ้นถึง ห้าร้อย จุดหรือ ห้าร้อย point นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง Lot ห้าร้อย คูณ ห้าร้อย ก็จะได้บวกลบ ห้าสิบ เหรียญทีนี้ครับมันก็จะไม่ค่อยตึงแหละระหว่างที่เฮ้ยจุดแรกเนี่ยมันตึงมาก สองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยเฮ้ยระยะมันแคบมากแต่พอเป็น ห้าร้อย จุดโอเคพอจะมีระยะเวลาให้กราฟโอเคเราค่อยสบายใจขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นสองแผนนี้จะแตกต่างกันแผนแรกเนี่ยเวลาคุณเทรดนะครับคุณจะ เริ่มที่จะมีความกังวลเข้ามาเพิ่มเติม เราจะเริ่มแบบจ้อง เริ่มต้องเล็งนะครับ มันจะแบบรู้สึกว่าเราห้ามแพ้เลย ห้ามห้ามสวิงเลยนะครับ คือระยะมันสั้นนะครับ แต่ถ้า ห้าร้อย จุดเนี่ยโอเค เราเริ่มหายใจได้แล้ว เราเริ่มที่จะเข้าออเดอร์แล้วก็ไม่ต้องมาดูบ่อยแล้วนะครับ ปล่อยให้กราฟวิ่งไป ห้าร้อย จุด แล้วก็สวิงกว่าจะถึง ห้าร้อย จุดมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แผนถัดไปที่เราจำลองเอาไว้นะครับ คือออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot แต่เป็นระยะ หนึ่งพัน จุดครับ เอาแล้วนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot คุณมองว่ากราฟจะขึ้นคุณ buy ไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot โหระยะสวิง หนึ่งพัน ที พี ก็ หนึ่งพัน นะครับ การที่กราฟจะวิ่ง หนึ่งพัน จุดนะครับ มันไม่ได้ถึงง่ายๆนะนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับ ถ้าคุณใช้แผนนี้คือออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ระยะพันจุดเนี่ยบอกเลยนะครับ คุณสามารถออกออเดอร์แล้วไปใช้ชีวิตได้เลยครับ ออกออเดอร์แล้วไปเดินเล่นนะฮะ ออกออเดอร์แล้วไปทำงานอื่น ออกออเดอร์เสร็จแล้วก็ขับรถไว้นะครับ เพราะว่าระยะหายใจมันมีเยอะนะครับ เพราะว่าคุณบริหารพอร์ตไว้แล้วนะครับ ว่าคุณรับความเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ เหรียญ คุณออกหลอตแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ในระยะ หนึ่งพัน จุดเนี่ย คุณสามารถที่จะทำ activity อื่นได้ไม่ต้องมานั่งเล็งออเดอร์ให้มันแม่นขนาดนั้นนะครับ ถือสวิงได้นะครับ นี่ อันนี้คือแผนที่สามที่เราจำลองไว้ แผนสุดท้ายครับ อันนี้คือที่เราจำลองเอาไว้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตเหมือนกัน แต่ระยะสั้นลงมาที่ ห้าร้อย จุด แต่คุณแบ่งเข้าได้สองครั้งครับ อ่า เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไง อย่างเช่น คุณมองว่าจุดนี้คือจุด buy นะครับ คุณไม่อยากถือสวิงพันจุดครับ คุณอยากถือแค่ ห้าร้อย จุด แต่ว่าคุณเข้าไปก่อนหนึ่งไม้ ปรากฏว่าราคามันย่อตัวลงมาแบบสัก สองถึงสามร้อย จุดนะครับ คุณเข้าอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่เดียวกันคือ ห้าร้อย จุดนะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้แบบสุดท้ายนะครับ ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถจะเติมไม้ให้ได้ราคาที่ดีขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราบริหารนะครับนะนี่คือรูปแบบที่หนึ่งครับ คือรูปแบบการบริหารแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ แบบที่สองนะครับ คือการบริหารเป็นจำนวนเงิน อันนี้แตกต่างแล้วนะ แตกต่างเลยนะครับ แตกต่างเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณวาง risk หรือวางความเสี่ยงไว้ที่ หนึ่งร้อย เหรียญต่อไม้ หนึ่งร้อย เหรียญต่อไม้นะครับ คุณจะพอร์ตเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่ซีเลย ไม่ซีเรียสเลย เพราะว่าคุณวาง risk ไว้ที่ หนึ่งร้อย เหรียญแล้ว คุณจะพอร์ตร้อย คุณจะพอร์ตพันเหรียญ พอร์ตห้าพันเหรียญ พอร์ตหมื่นเหรียญ หรือพอร์ตสามร้อยเหรียญ แต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงที่ หนึ่งร้อย เหรียญ พอร์ตเท่าไหร่มันก็ไม่สำคัญครับ เพราะว่าคุณรับความเสี่ยงที่ หนึ่งร้อย เหรียญ นึกภาพออกไหมครับ การที่เรามองความเสี่ยงเป็น หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยนะครับ มัน มันไม่ ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แต่ว่าคุณสามารถวัดได้เลยนะครับว่าคุณ ถ้าคุณไปมองเป็นจำนวนเงินเนี่ยนะครับ เราจะสามารถคำนวณได้คร่าวๆครับว่า หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยนะครับ มันเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับในความเป็นจริงคูณสามสิบบาทเนี่ยก็ประมาณ สามพัน บาทเนาะเท่ากับว่าคุณรับความเสี่ยงครั้งละ สามพัน บาทเนี่ยคุณอาจจะเริ่มคำนวณกับตัวเองแล้วครับว่าเฮ้ยถ้าเราแพ้ไม้นี้เนี่ยเราอาจจะต้องพักชาบูสัก สี่ห้า มื้อถ้าเราแพ้ไม้นี้เนี่ยเราอาจจะพักเที่ยวต่างจังหวัดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าในการจำลองความเสี่ยงนี้นะครับหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยผมจำลองไว้ที่สี่แผนเหมือนเดิมนะครับจริงๆมันได้มากกว่านั้นนะครับแต่ผมขอประมาณสี่แผนถ้าสมมติคุณออก ศูนย์จุดสอง Lot นะครับคุณจะถือสวิง ที พี เอส แอล ได้ประมาณห้าร้อยจุดนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยเหรียญออก ศูนย์จุดหนึ่ง Lot นะครับคุณรับสวิงได้ที่ หนึ่งพัน จุดเลยทีเดียวนะครับถ้าคุณกดออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot คุณรับแรงสวิงได้ถึง สองพัน จุดโอ้โห ถ้าคุณรับความเสี่ยงร้อยเหรียญนะครับคุณกด ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะแล้วสวิง สองพัน จุดนะถือไปเถอะนะครับถือไปเลยคือมันจะชิลมันจะเบาสบายมากนะครับและ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot อ่าระยะอาจจะลดลงมาเป็น หนึ่งพัน จุดแต่คุณแบ่งเข้าได้สอง แต่บอกเลยนะครับว่าการที่คุณรับความเสี่ยงได้มากขึ้นคุณสามารถบริหารพอร์ตได้มากขึ้นเช่นเดียวกันอย่างเช่นคุณอาจจะกด ศูนย์จุดหนึ่ง Lot แบ่งระยะเป็นสองไม้แล้วมีระยะ ที พี เอส แอล ที่ห้าร้อยจุดก็ได้ นะครับเห็นไหมครับมีแผนมากขึ้นแล้วหรือคุณอาจจะกด ศูนย์จุดสี่ Lot นะครับเห็นไหมกด Lot มากขึ้นแต่ระยะสวิงก็แค่สองร้อยห้าสิบจุดก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับหรือคุณจะกด ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot ระยะห้าร้อยจุดแบ่งสี่ไม้ก็ได้ครับคือเห็นไหมครับพอคุณรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับที่หนึ่งร้อยเหรียญมันจะสามารถทำให้เราบริหารพอร์ตได้มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าห้าสิบเหรียญกับร้อยเหรียญเนี่ยถ้าคุณรับความเสี่ยงได้มากขึ้นคุณจะสามารถบริหารพอร์ตได้มากขึ้นหลายคนจะชอบเข้าใจผิดครับว่าการ management พอร์ตการเติมพอร์ตเยอะเท่ากับเสี่ยงมากหลายคนคิดอย่างนั้นครับก็เลยเติมมาแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บริหารได้น้อยนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เติมพอร์ตน้อยเสี่ยงน้อยเติมพอร์ตมากเสี่ยงมากครับแต่บริหารไม่เป็นต่างหากเสี่ยงที่สุดครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่ยิ่งพอร์ตใหญ่ยิ่งบริหารได้มากกว่าเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณแล้วนะครับส่วนการ management หรือการบริหารพอร์ตในรูปแบบที่ผมให้มาสองข้อนี้นะครับข้อดีข้อเสียของมันคือฝั่งซ้ายนะฝั่งการบริหารเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคุณไม่ว่าคุณจะเทรดพอร์ตเท่าไหร่ คุณจะมามองการเทรดเป็นเปอร์เซ็นต์เสมอ ทำให้คุณเทรดได้ทุกขนาดครับยกตัวอย่างเช่นคุณเทรดพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญถ้ามอง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณก็แพ้ได้ยี่สิบครั้งเหมือนเดิมไม่ว่าคุณจะพอร์ตพันเหรียญหมื่นเหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นเหรียญก็ห้าร้อยเหรียญนะครับคุณก็จะมองว่ามันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมพอร์ตคุณแสนเหรียญคุณรับความเสี่ยงได้ครั้งละ ห้าพัน เหรียญมันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมองการเทรดทุกครั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงตลอดพอคุณมองเป็นตัวเลขนะครับคุณมองเป็นเปอร์เซ็นต์คุณมองเป็นสถิตินะครับคุณสามารถเทรดพอร์ตเล็กก็ได้พอร์ตใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าคุณมองการเทรดเป็นตัวเลขเป็นสถิติไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับฝั่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าคุณฝึกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับในอนาคตคุณมีโอกาสได้เทรดพอร์ตใหญ่ คุณก็จะสามารถเทรดได้ง่ายเลยนะครับ คือแบบไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าคุณมองเป็นจำนวนเงินครับ มองเป็นจำนวนเงินนะครับมันต่างกันนะครับ สมมติคุณเสียร้อยเหรียญคุณมองว่าคุณงดชาบูไป คุณงดเที่ยวต่างจังหวัดไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเสียพันเหรียญล่ะนะครับ เสียพันเหรียญคือ สามหมื่น บาท คุณอาจจะเริ่มมองแล้วครับว่าเฮ้ยฉันนี่มันผ่อนรถผ่อนบ้านได้เลยนะ เสียครั้งหนึ่งห้าหมื่นบาทอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นจำนวนตัวเลขที่มากขึ้นพอคุณมองทุกอย่างเป็นจำนวนเงินเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าพอร์ตเล็กมันไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคุณก็บวกลบเป็นค่าชาบู แต่ถ้าพอร์ตใหญ่ขึ้น คุณบวกลบเป็นค่าบ้านค่ารถนะครับ mindset ของเราเนี่ยจะเริ่มมองความเป็นจริงนะครับ จะไม่ได้มองทุกอย่างเป็นสถิติหรือตัวเลขแล้วนะครับ คุณจะมองทุกอย่างเป็น เป็น เป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรไปแล้วนะครับ ฉะนั้นมาเรียกว่าอะไรแรงกดดันหรือความเครียดนะครับ ในการบริหารพอร์ตด้วยจำนวนเงินสำหรับพอร์ตใหญ่เนี่ยมันจะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นสำหรับการบริหารแบบแบบที่สองเนี่ยนะครับก็คือพอร์ตเล็กเนี่ยครับก็จะไม่เครียดนะครับ แต่ถ้าพอร์ตใหญ่เนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าพอร์ตที่ใหญ่เกินไปแล้วเราไม่ได้ฝึกการบริหารแบบเปอร์เซ็นต์มาแล้วมามองเป็นตัวเลขเลยเนี่ยนะครับ mindset ของเราจะรับไม่ไหวนะครับ mindset ของเราจะรับไม่ไหว เราจะรู้สึกว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ การบริหารพอร์ตนะครับคือสิ่งสำคัญ การบริหารพอร์ตคือสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาเทรดนะครับ ให้เรารู้ว่าพอร์ตของคุณเท่าไหร่และบริหารพอร์ตให้ดี เพื่อที่คุณจะสามารถเทรดที่นี่ได้อย่างยั่งยืนนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม